ประเทศไทยนี้ดีเพราะมีวิถีชาวบ้านประเพณีดีงามวัฒนธรรมประสานดำรงมาแต่โบราณ
มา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 
ถอยหลัง
ไปเออเออเดี๋ยวเออตกใจเขาจะตีเข้าชิดขวาหน่อยลงลงหน่อย
หวังดีเขาหน่อย
นี่จารุนเดี๋ยวขับตรงไปแล้วก็โรงเรียนอนุบาลมันอยู่ทางขวาแล้วก็ตรงไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรไอ้นั่นมันอยู่ที่ริมถนนเออไอ้มันเห็นมีป้ายอยู่ต้องตะวันรีสอร์ท
เส้นนี้เหรอ
เออเส้นนี้แหละประมาณอีกห้าร้อยเมตรไม่ถึงโลหรอก
อ่าแล้วก็เลี้ยวขวา
มันมีต้องตะวันรีสอร์ทแล้วก็มีป้ายอยู่แล้วก็เลี้ยว
อะไรรีสอร์ทนะ
ต้องตะวัน
ต้องตะวัน
ห้าสี่ ห้าสี่หกห้าสี่หกสี่ เออเมื่อกี้มันห้าสามห้าสี่กันนะ
มันจะเรื่องเยอะ ถ้าวัยรุ่นอย่างฉันเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
ฟังไว้นะ
พวกนี้มันคนแก่
เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่เอาไอ้นั่นเอาไอ้นี่
วุ่นวาย นะ ดู
ก็ไม่ลุกไม่ตามกันมาเราไม่จอดเออเสียง
เฮ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้
ไม่ไม่กล้าเสียงดัง
เขาต้องแสดงต่อหน้า
เขาบอก
เนี่ย
มาเฮ้ย
เสียงดังอย่างงู้นอย่างนี้
เฮ้ยเขาเขาบอกมาถึงแล้วก็
เออให้ให้โทรรายงาน
ให้โทรรายงานไม่เห็นโทร
โทรบอกให้คันสีมันหน่อย
เขาอยู่ไหนล่ะ
ตามหลัง
ตามหลังบอกว่าไม่มีที่จอดไม่ไปกับเออเดี๋ยวไปพูดกันตรงนู้นแหละ
ตามมา
ตามมาเดี๋ยวเขาลงไปคุยกันโอ้อะไรบนรถ
โอ้ถ้าลงคุยกันแสดงว่าที่ได้ที่จอดแล้ว
เออก็ตามกันมา
เออ
นั่นน่ะตรงไปเลยเฮ้ยไอ้รุ่น
จอดทีละสองคันไม่ใช่ง่ายๆนะ
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยวิ่งตรงไปเมื่อกี้กูไปดูถนนคนเดินทางนู้นไม่ค่อยมีรถจอดอ่ะ เพราะถนนคนเดินมันอยู่ซอยนู้น เมื่อกี้เราก็มาจอดตรงนี้
ไอ้เป็ดตรงนี้นะเมื่อกี้ไม่เต็มเลยนี่เต็มเลยนะ
นู้นตรงไปเลย แล้วเดี๋ยวมีเลี้ยวขวา
อันนี้จอดได้ก็จอด
ไม่ขับไปตรงไปเดี๋ยวมีเลี้ยวขวา
ก็จอดได้ก็จอดเลย
จอดสองคัน
แต่ที่มึงพูดเนี่ยมึงจอดมึงคันเดียว แต่ว่ารถเรามันมาสอง
กูกูไม่น่ารถกูมา
อืม
กูรถกูจอดอยู่บ้านไม่ค่อยเดือดร้อน ดูทางขวามีไหมว่างเปล่ามีซอยอ่ะ
ช่องจ้า
มีเปล่า
โน่นน่ะซ้ายหน้า
เออซ้ายหน้าก็ได้
ที่บัง
เนี่ยเนี่ยถนนคนเดิน
อืมเนี่ย
นี่หกโมงสี่สิบห้าประมาณ สี่สิบ ทุ่มก็เลยไปทุ่มครึ่ง
เท่าไหร่
ไหม หากินง่ายอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทุ่มครึ่งไหม
ฮะ กินหมูยอย่างไหม
ฮะ
หมูหมูยอย่าง อร่อยดีเอาไหมเคยกินป่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมีอะไรอ่ะ
เอาอาหารตามเอานั่นตามสั่งดีกว่าร้านข้าวดีกว่า มันเร็วดี ครัวคนไทย
ข้าวเหลา
ฮะ
เอาข้าวเหลาแล้วข้าวแล้วกัน
ไปเขียนสั่งเลยเพราะว่ารอเขามาไม่ได้กินนะ คนเยอะ เออ จดไปนั่นเลยสั่งเลยไปสั่งเลยมันมาจด
นี่ไม่มีเกาเหลาว่ะ
มีค่ะ
เออเกาเหลาข้าวเปล่า
สั่งเลย มั่งไม่มีใครมาบอก
สองสองสามชุดสี่ชุดจ้ะเกาเหลาข้าวเปล่า ไม่มีอะไรกันนั่นนะ
ก็ไปถามนั่นเขาเลย รู้เรื่องเลย
ของคนมอญนะลำหงอวยพรที่มาเยือนอำเภอสังขละบุรีเราต้อนรับก่อนเลยนะฮะ ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับวันนี้ถนนคนเดินถ้าไม่มีพวกพี่ๆนะครับมาเป็นสปอนเซอร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตามอร่อยอาหารไทยจีนร้านห้องแอร์หนึ่งเดียวในอำเภอสังขละบุรีบริษัทอีซูซุนะฮะนึกถึงรถอีซูครั้งใดนึกถึงอีซูซุสหพันธ์ทรงพลออโต้เซลนะฮะมาอำเภอสังขละบุรีอย่าลืมร้านอนันต์พาณิชย์ร้านเครื่องดื่มนะฮะและน้ำเปล่าครับ ครับเดี๋ยวจะมีการลำ <laughs> โยคะนะทำสาธิตนะฮะเป็นจากเด็ก ชาวชาวเผ่าของอำเภอสังขละบุรีที่น่ารักน่ารักทั้งหลายวันนี้ได้มาของ โยคะดูนะฮะว่าโยคะของเราจะ ก็ทางนี้ก็ดีนะครับร้านมะพร้าวอ่อนน้ำมะพร้าวอ่อนหอมหวานผมทานไปแล้วฮะทานเสียตังค์ไปแล้วยี่สิบห้าบาทอร่อยฮะครับอาหารการกินทางนี้ก็เยอะนะครับหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ของเรานะฮะไป ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับวันนี้นายกนายกโหน่งนะฮะนายกอบต ตำบลหนองลูที่ได้มาเยือนถนนคนเดินนะฮะมาเที่ยวชมถนนคนเดินครับผมจะพร้อมคณะ กรรมการถนนคนเดินจะได้ทำการปรับปรุงนะฮะท่านนายกโหน่งของผมนะครับเป็นขวัญใจของ ชาวอำเภอสังขละบุรีนะฮะเป็นนายกที่น่ารักเข้าหาประชาชนนายกอบตหนองลูนะฮะต้องนายกโหน่งของเรานะเข้าเข้าหาง่ายพบได้ครับยืมตังค์ไม่ได้แต่ยังเดียวยังเป็นคนสู้ถนนคนเดินอำเภอสังขละบุรีมารักนะฮะเป็นมูลนิธิของประจำอำเภอสังขละบุรีได้รับมีทั้งโรงเรียนนะฮะเป็นนาเด็กที่ยากไร้ ครับ ครับกิจกรรมของเรายังมีเยอะนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับ เรียนเชิญเลยให้มาร่วมกิจกรรมของเราได้เลยนะครับมาชมถนนคนเดินอำเภอสังขละ
วันนี้ถือว่าโชคดีได้มาเที่ยวถนนคนเดินของสังขบุรี มาจากไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะฮะ พวกผมนครปฐมใกล้หน่อยใกล้หน่อย มาครั้งแรกหรือว่ามาบ่อย ครั้งที่สองแล้วนะ เขาก็โอเคดีนะ
เห็นไหมครับวันนี้ตำรวจนะฮะมาสร้างความปลอดภัยมามอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนอำเภอสังขละบุรีและอีกที่หนึงก็ยังขาดไม่ได้เลยนะฮะคือรเก้าพลเก้านะฮะทหารจากรเก้าพลเก้าร้อยรอสอนะฮะร้อยรอสออำเภอสังขละบุรีได้นำทหารมาหกท่านนะฮะมาคอยอำนวยความสะดวกนะฮะกลัวนักท่องเที่ยวของเราไม่ได้รับ
เที่ยวทุกจังหวัดเฟืออีสานกลางเหนือและใต้เที่ยวอย่างนี้ดีได้ใจไทยเที่ยวไทยน่ารักดียิ่งนักมนต์รักทอทอจอ